จากการที่นักเรียนได้สะกด พยัญชนะกับสระมาแล้วนะคะ หลายๆตัวนักเรียนลองดูนะคะเรามาสะกด หัดฝึกอ่านสะกดคำกันก่อนนะคะ ตัวแรกจออะ จะ ยอ อายา ตออิ ติ ทอเอเท ชอเอเฉ บออัว บัว ตออัว ตัว วออัว วัว หออัว หัว กออกอ มอ มอ พออ พอ ขออขอ แล้วเราลองมา อ่านเป็นคำกันนะคะ จะ ยา ติ เท เฉ บัว ตัว วัว หัว กอ มอ พอ ขอ อันนี้เป็นคำหนึ่งพยางค์นะคะต่อไปเป็นคำสองพยางค์กออกอบออัวบัวกอบัว หออัวหัววออัววัว หัววัว ตออาตามออัวมัวตามัว หออัวหัวดออีดีหัวดี ปออีปีจออจอปีจอ รออีรีรออรอรีรอ ขออขอมออามา ขอมา พออาพาดออูดูพาดู ถออูถูตออัวตัวถูตัว ตออาตาขออขอตาขอ ปออีปีรออะระ กออากา ปีระกา มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละ กอ ลองดูนะคะ ต่อไป เมื่อนักเรียนอ่าน สองพยางค์แล้วเราลองมาดูอ่านเป็นคำๆมันจะเกิดประโยคขึ้นมานะคะ ตา พา อา ไป ใน นาเราอีกครั้งนะคะ ตา พา อา ไป ใน นา ต่อไป ประโยคที่สอง ชออะ ชะ นออี นี ชะนี มี ตา สออี สี ดออำ ดำ สีดำ ชะนีมีตาสีดำ ต่อไป ตา ตี ตะ ปู อา ถอไอ ไถ นออา นา ไถนา อาไถนาในนา อา ขออำ ขำ อาขำ ชะนี ลองอ่านดูนะคะ คำไหนที่เราอ่านไม่ได้ให้นักเรียนสะกดก่อนนะคะ วันนี้การอ่านไว้แค่นี้ค่ะ ลองฝึกการหลายๆเที่ยวนะคะ